คุณตื่นขึ้นมาในอีกร้อยปีข้างหน้า และทุกอย่างก็แปลกๆ ร่างกายของคุณรู้สึกแตกต่างไป คุณส่องกระจก และใช่แล้ว มันก็จริง คุณมีเปลือกตาอีกชั้น และไม่มีขนตามร่างกายเลยหรอ ดูเหมือนไซไฟ แต่เปล่าเลย มีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้จริงๆ ลองคิดดูว่าคุณเช็คโทรศัพท์บ่อยแค่ไหน บ่อยมากใช่ไหม นี่อาจเป็นสาเหตุที่ตอนนี้คุณมีเปลือกตาอีกชั้นหนึ่ง เมื่อหน้าจอเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรา เปลือกตาทั้งสองข้างจึงพัฒนาขึ้นเพื่อกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายและลดความเมื่อยล้าของดวงตา คุณในอนาคตกระพริบตา และเปลือกตาที่โปร่งแสงจะปกคลุมดวงตาของคุณ เหมือนกับวิธีของธรรมชาติที่ปกป้องเราจากแสงจ้าและจากอุปกรณ์ดิจิทัล ข้อเสียคือเราทุกคนดูเหมือนหุ่นยนต์มากขึ้นเล็กน้อย ปัจจุบัน ชาวอเมริกันใช้เวลากับอินเทอร์เน็ตประมาณ เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน นักวิจัยบางคนนำข้อมูลนั้นมาคำนวณ พบกับมินดี้ แบบจำลองสามมิติของมนุษย์ในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า เธอมีข้อมูลเชิงลึกว่าการก้มดูโทรศัพท์อย่างต่อเนื่อง และการทำงานอันไร้ที่สิ้นสุดได้ส่งผลกระทบต่อเรายังไง มินดี้มีหลังโค้ง หัวกะโหลกหนา สมองเล็ก ข้อศอกงอ เก้าสิบ องศา และมีบางอย่างที่เรียกว่ากรงเล็บข้อความ รู้สึกไม่โอเคเลยใช่ไหม การนั่งจ้องโทรศัพท์เป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อคอของคุณตึง และกระดูกสันหลังของคุณบาดเจ็บ แต่กรงเล็บข้อความเนี่ยนะ แปลกยิ่งขึ้นไปอีก การกลายพันธุ์นี้เกิดจากการถือสมาร์ทโฟนตลอดเวลา แล้วข้อศอกล่ะ งอตลอดเวลา เก้าสิบ องศา เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ตัวแข็งๆ ลองนึกภาพว่าต้องเดินบนถนนที่พลุกพล่านและชนคนอื่นอยู่เรื่อย แล้วขนตามร่างกายล่ะ ในอนาคตเราอาจสูญเสียมันไปทั้งหมด แต่เรื่องนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างลึกลับทีเดียว ย้อนกลับไปดูสักหน่อย คุณอาจเคยได้ยินมาว่าขนตามร่างกายถูกนำมาใช้เพื่อปกป้องเราจากสภาพอากาศที่เลวร้าย สิ่งหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบคือบรรพบุรุษของเราที่เริ่มขนร่วงนั้นมีข้อได้เปรียบหลายข้อ ผู้ที่สูญเสียขนที่ฝ่ามือหรือข้อมือจะใช้งานเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทำจากหินได้ดีกว่าคนอื่นมาก มีทฤษฎีอันโด่งดังที่เรียกว่าทฤษฎีวานรน้ำ ซึ่งอธิบายเหตุผลหนึ่งข้อได้ เหมือนกับฮิปโปและโลมา เราได้ปิดการใช้งานยีนที่ผลิตขน แนวคิดนี้แสดงให้เห็นว่าบรรพบุรุษมนุษย์ของเราที่เคยอาศัยอยู่บนทุ่งหญ้าสะวันนาในแอฟริกา อพยพไปยังโอเอซิสในช่วงฤดูแล้ง ในช่วงฤดูแล้งเหล่านี้ พวกเขาล่าสัตว์ในน้ำตื้น และปรากฏว่าขนเก็บความร้อนได้ไม่ดีในน้ำ เพราะงั้นสายพันธุ์ของเราจึงสูญเสียขนไปและสร้างไขมันขึ้นมา คำถามยังคงอยู่ ในอนาคตเราจะปิดการใช้งานยีนเหล่านี้ทั้งหมด และกลายเป็นคนไม่มีขนเลยหรือเปล่า เราคงต้องรอดูกันต่อไป นักพันธุศาสตร์กำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ มนุษย์จะมีความคล้ายคลึงกันมากเกินไป มีความเสี่ยงทางวิทยาศาสตร์ของความคล้ายคลึงกันของมนุษย์ หรือค่าเฉลี่ยโดยรวม เปิดแอปโซเชียลมีเดียใดก็ได้ และคุณจะเห็นว่าทุกคนแต่งตัวเหมือนกัน พูดเหมือนกัน และอื่นๆอีกมากมาย แต่ความเหมือนกันนี้อาจหยุดยั้งวิวัฒนาการของมนุษย์ได้ วิวัฒนาการขึ้นอยู่กับความแตกต่างทางพันธุกรรมและการถ่ายทอดทางพันธุกรรม เมื่อเวลาผ่านไป ความแตกต่างเหล่านี้น่าจะส่งผลต่อประชากร ถ้าการเปลี่ยนแปลงมีมากพอ สายพันธุ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้น แต่องค์ประกอบทั้งสามที่จำเป็นสำหรับวิวัฒนาการ ได้แก่ความหลากหลาย การคัดเลือกตามธรรมชาติ และการแยกตัวทางภูมิศาสตร์กำลังค่อยๆหายไป นักวิทยาศาสตร์เรียกมนุษย์ว่าเป็นทวีปทางพันธุกรรมเดียว ซึ่งผสมผสานและไม่สืบพันธุ์ภายในกลุ่มวัฒนธรรมหรือกลุ่มชาติพันธุ์อีกต่อไป ถ้ามีเวลาเพียงพอ เราทุกคนอาจเริ่มเหมือนกันมากขึ้น นี่คือข้อดี มนุษย์จะพัฒนาให้มีอายุยืนยาวขึ้น นานกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มาก ตลอดวิวัฒนาการของเรา เราอยู่ภายใต้ปัจจัยภายนอกที่กำหนดอายุขัยของเรา ย้อนกลับไปในยุคหิน เราต้องเผชิญกับนักล่าที่อันตรายหรือการเผชิญหน้ากับชนเผ่าอื่นที่ไม่ใช่เผ่าของเราที่อาจทำอันตรายเราได้ เนื่องจากมนุษย์โดยปกติจะเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย จึงแทบไม่มีโอกาสพัฒนาการกลายพันธุ์ที่สำคัญ แต่เมื่ออัตราเสียชีวิตของมนุษย์ลดลง สิ่งตรงกันข้ามก็เกิดขึ้น ในช่วงสองศตวรรษที่ผ่านมา อายุขัยของประชากรทั่วโลกพุ่งสูงถึง เจ็ดสิบ ปี การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องทำให้เราคิดว่ามนุษย์อาจวิวัฒนาการจนมีอายุขัยเฉลี่ย หนึ่งร้อย ปีขึ้นไปโดยธรรมชาติ การใช้ชีวิตแบบขี้เกียจของเราทำให้กระดูกสันหลังของเรามีปัญหา เราอาจมีกระดูกสันหลังน้อยลงกับหลังที่สั้นลงและโค้งงอมากขึ้น ทำให้เราปวดหลังน้อยลงและเหมาะกับงานในออฟฟิศ มนุษย์ในอนาคตอาจเป็นคนหลังค่อม และแทบจะยืนตัวตรงไม่ได้อีกต่อไป คุณรู้ไหม พอพูดถึงเรื่องพวกนี้แล้ว ทำให้ผมอยากจะออกไปเดินเล่นเลย เนื่องจากเรากำลังพูดถึงไลฟ์สไตล์ เราจึงต้องพูดถึงอาหาร อาหารแปรรูปและอาหารอ่อนที่เรากินกำลังเปลี่ยนวิธีการเคี้ยวของเรา ย้อนกลับไปในสมัยที่ร่างกายของเราเพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัว เราเคยกินเนื้อดิบและพืช งานวิจัยชิ้นหนึ่งแสดงให้เห็นว่า ขากรรไกรล่างสะท้อนให้เห็นว่า ประชากรเป็นคนเก็บของป่า ล่าสัตว์ หรือเป็นเกษตรกรเป็นหลัก เมื่อประมาณ เจ็ด ล้านปีก่อน บรรพบุรุษของเรามีขากรรไกรยาว และใบหน้าที่ยื่นออกมาข้างหน้า ขากรรไกรของเราสะท้อนถึงอะไรในตัวเราในตอนนี้ที่อาหารของเราอ่อนนุ่มมาก มีการคาดการณ์ว่าอีกร้อยปีข้างหน้า มนุษย์อาจมีปากที่เล็กลง มีฟันน้อยลง และขากรรไกรที่อ่อนแอลง ซึ่งหมายความว่าใบหน้าของเราก็จะเล็กลงและคางก็เล็กลงด้วย ขากรรไกรของเราก็จะหุบเข้าด้านในมากขึ้นเล็กน้อย มลพิษไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อโลกเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อตัวเราด้วย คนรุ่นต่อๆไปอาจมีจมูกที่ใหญ่ขึ้น และปอดที่ดีขึ้น เพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่ย่ำแย่ ลองจินตนาการถึงมนุษย์ที่มีระบบหายใจที่ทรงพลัง ซึ่งดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษซี่ การหายใจในอนาคตจะเป็นเรื่องใหม่โดยสิ้นเชิง คำทำนายเหล่านี้อาจฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่คำทำนายเหล่านี้ล้วนอิงตามทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เมื่อสภาพแวดล้อมและรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ทั้งในรูปแบบที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัว คราวหน้าที่คุณส่องกระจก อย่าลืมว่าคุณกำลังเห็นร่างกายมนุษย์ในปัจจุบัน แต่ใครจะรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ลองเปิดใจยอมรับความลึกลับของตัวเราที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป มนุษย์อาจสูญเสียกล้ามเนื้อปามาริสลองกัส นั่นเป็นเส้นเอ็นเล็กๆในข้อมือที่หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอยู่ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนส่วนประกอบของกล้ามเนื้อ มันไม่จำเป็นเลย เมื่อเราวิวัฒนาการขึ้น เราก็อาจต้องบอกลาเส้นเอ็นเล็กๆนี้ไป เพราะเราไม่ได้แกว่งตัวจากต้นไม้หรือออกแรงบีบมือแบบหนักๆอีกต่อไป มือของเรามัวแต่พิมพ์ข้อความและปัดหน้าจอ เพราะงั้นในอีกไม่กี่ชั่วอายุคน เราอาจมองข้อมือเรียบและไร้เอ็นของเราแล้วคิดว่า วิวัฒนาการนี้ทำให้กล้ามเนื้อของเราถูกกำจัดออกไปจริงๆ คุณรักนิ้วเท้าของคุณมากไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็บอกลานิ้วเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปได้เลย นิ้วเท้าของเราช่วยให้เราทรงตัวได้ขณะเดิน การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการทรงตัวของเรากำลังเปลี่ยนไปเป็นด้านในแทน ถ้าบรรพบุรุษของเราเคยอาศัยนิ้วเท้าทั้งหมดในการทรงตัว เราก็ไม่ได้ใช้นิ้วเท้าทั้งหมดมากเท่าเดิม นั่นหมายความว่าเราจะจำเป็นต้องใช้นิ้วก้อยน้อยลงเรื่อยๆ และถ้าแนวโน้มนี้ยังคงอยู่ เราคงต้องบอกลานิ้วเท้าทั้งสองข้างในไม่ช้า โอเค มีสิ่งที่เรียกว่าวิวัฒนาการแบบชี้นำ ซึ่งแปลว่าวิทยาศาสตร์เข้ามาแทนที่ธรรมชาติ แทนที่จะปล่อยให้โชคชะตาหรือพรหมลิขิต ทำไมไม่ตัดสินอนาคตของเราเองล่ะ เรามักจะทำแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อเราเลือกคู่ครองโดยพิจารณาจากรูปลักษณ์หรือบุคลิกภาพ เป็นเวลาหลายพันปีที่นักล่าสัตว์และรวบรวมอาหารได้จับคู่แต่งงานเพื่อหาคนล่าสัตว์เก่งๆให้กับลูกสาวของพวกเขา แต่ผมกำลังพูดถึงสิ่งที่ทำในห้องทดลอง จากนี้ไปเราจะมีอำนาจในการควบคุมยีนของลูกหลานของเรา วิทยาศาสตร์คัดกรองการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมได้ นอกจากนี้ยังเลือกเอมบริโอที่มีสีตาเฉพาะและสิ่งต่างๆแบบนั้นได้ ใช่แล้ว การควบคุม ดี เอ็น เอ เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าคุณคิดว่าไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปกว่านี้แล้ว รอฟังนี่ก่อน มีคนขอให้ เอ ไอ ทำภาพจำลองว่ามนุษย์จะหน้าตาเป็นยังไงในอีกพันปีข้างหน้า ตามซอฟต์แวร์ เอ ไอ นี้ ใบหน้าของเราจะถูกปกคลุมด้วยสายไฟที่พันกันยุ่งเหยิง เหมือนกับส่วนผสมระหว่างแฟรงเกนสไตน์และเดอะเทอร์มินเตอร์ บางทีนี่อาจเป็นมาตรฐานความงามของอนาคตของเราก็ได้นะ อืย มาพบกับเกรแฮม เกรแฮมเป็นลูกหลานมนุษย์ในอดีตที่ร่างกายของเขาได้วิวัฒนาการมาเพื่อเอาชีวิตรอดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขาไม่ใช่โมเดล ซี จี แต่เป็นรูปปั้นขนาดเท่าคนจริงที่ทำจากซิลิโคนและผมมนุษย์จริง เกรแฮมคือผลงานศิลปะสมัยใหม่ เขาเป็นผลจากการคาดเดาว่าร่างกายมนุษย์จะมีลักษณะเป็นยังไงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เกรแฮมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรณรงค์ด้านความปลอดภัยบนท้องถนน แต่ศิลปินคนนี้แสดงถึงมนุษย์ที่มีรูปร่างเหมือนจริงในรูปแบบต่างๆมากมาย แม้กระทั่งลูกผสมระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่น ซึ่งอาจดูแปลกในตอนแรก แต่ก็นะ ดูจากตอนนี้แล้ว ทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นไปได้ในอนาคตของเราทุกคน